สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำดอกไม้จันทน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องดอกดารารัตน์ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ประกอบไปด้วยเปลือกข้าวโพดนะคะ หนวดจันทน์นะคะ ไม้ตะเกียบ กรรไกรตัดกระดาษค่ะ กรรไกรซิกแซกนะคะ พอล่าเทป ด้ายนะคะ แล้วก็กาว แล้วก็มีแบบ2ขนาดนะคะ ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ วิธีตัดกลีบดอก เราใช้ขนาดละ3กลีบนะคะ ไปเป็นขั้นตอนในการทำให้ท่านจับเปลือกข้าวโพดมาใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ เราตัดส่วนปลายของเปลือกข้าวโพด เพื่อที่จะไว้ทำที่หุ้มเกสรนะคะ อันนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการทำเราก็ฉีกเปลือกข้าวโพดตรงนี้นะคะ กว้างประมาณ1เซนนะคะ ก็เอามาม้วนหรือบิดก็ได้นะคะ บิดให้เป็นเกลียวค่ะ บิดให้เป็นเกลียว แล้วขมวดมัดนะคะ มัดให้ได้เป็นปมนะคะ ใน1ดอกเราใช้3ชิ้นนะคะ ใน1ดอกใช้3ชิ้นค่ะ เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วเขาเอามาวางซ้อนกันนะคะ รวมไว้ด้วยกัน แล้วก็ใช้ด้ายมัดค่ะนะคะ ใช้ด้ายมัด ความยาวประมาณ1นิ้วนะคะ มัดแน่นๆนะคะ มัดไปแน่นๆ พันด้ายให้แน่นนะคะ แล้วก็คล้องมัด1รอบนะคะแล้วก็เราก็เอากลีบที่เราตัดสำเร็จแล้วนะคะ มารีดกลีบ ตอนที่เรารีดกลีบให้เราดูเปลือกข้าวโพดนะคะ ให้เอาด้านเรียบเนี่ยวางลงบนฝ่ามือติดกับฝ่ามืออย่างนี้ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ กดลงบนกลีบที่เราตัดสำเร็จลักษณะอย่างนี้นะคะ จนครบ6กลีบนะคะ รีดกดไปให้เรียบนะคะ ให้ท่านสังเกตว่าในเวลาจานกดกำลังกดอยู่นี้เราวางกับขวามือ ห้ามเอาไปรีดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือข้อห้ามเพราะว่าจะทำให้เปลือกข้าวโพดฉีกขาดนะคะ โอเค ต่อไปเป็นขั้นตอนในการประกอบดอกนะคะ เกสรอาจารย์มัดเรียบร้อยแล้ว ใช้ตัวนี้เป็นที่หุ้มเกสร วางเกสรเข้าไปในที่หุ้มเกสรนี้สักประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็จีบเข้ามาค่ะ เป็นกระเปาะนะคะ ตัวนี้เราประหยัดเปลือกข้าวโพด ประหยัดเราโดยไม่ต้องทิ้งแล้วใช้ด้ายนี่ค่ะมัด นะคะ เวลามัดให้มัดในแนวเดิมนะคะในลำ ตรงระดับเดียวกัน นะคะ ไปก็ใช้กลีบเล็ก นะคะ ใช้กาวทาตรง โคน กลีบนิดหน่อยนะคะ วางลงให้ห่างจาก แนวด้ายเดิมประมาณ1 เซนนะคะ นะคะเลยตรงรอยแนวเดิมประมาณ1 เซนค่ะ นะคะ ก็ใช้กาวทา โคนกลีบทุกกลีบ อันนี้คือชั้นแรก นะคะ มัดด้วยด้ายวนรอบเหมือนเดิมค่ะ อยู่ในแนวเดียวกันตลอดนะคะห้ามขยับ นะคะ ต่อไปก็เป็นกลีบใหญ่ค่ะ กลีบใหญ่เราจะต้องสับหว่างนะคะวางสับหว่างกับกลีบแรก ทุกครั้งให้ท่านทากาวด้วยนะคะ กลีบจะได้ไม่ขยับไม่เลื่อนนะคะ ใช้ได้เหมือนเดิมอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ อยู่ในแนวเดิม นะคะ วน2 รอบแล้วเราก็คล้องมัดล็อกไป1 ครั้ง ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะไปกลีบที่3สับหว่างเหมือนเดิมจ้ะ นะคะ เมื่อเรามัดได้ครบ6 กลีบตามที่ต้องการแล้ว ค่ะ ก็ตัดด้ายออกใช้หนวดจันทร์นะคะมาพับครึ่ง ก็วางเข้าไปความสูงประมาณ2 นิ้วถึง2 นิ้วครึ่งนะคะส่วนบนที่ โผล่ขึ้นไป นะคะ แล้วใช้ฟอลลาเทป นะคะจะใช้สีขาวหรือสีดำก็ได้ค่ะ นะคะพันปิดรอยด้ายที่เราใช้มัดกลีบดอกทั้งหมด นะคะอย่าให้เห็นรอยด้ายนะคะ การทำดอกไม้พันปิดไปค่ะ ฟอลลาเทปก่อนที่จะใช้ ต้องยืดออกนิดนึงค่ะเพื่อให้กาวเขาออกมาทำหน้าที่ ของกาว พันไม่ให้หลุดนะคะดึงแน่นๆได้ ก็ประมาณ2 นิ้วถึง2 นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ ค่ะพันแน่นๆ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่คือดอกดารารัตน์ค่ะ